Audition World ขอท้า mission โหดมันฮา ผู้รับคำท้าในวันนี้ มิก VNZ มิกกี้ I VNZ ก็เทจากทีมอะไรก็ไม่รู้ แถมทั้งคู่ก็เป็นถึงแชมป์เก่า ATC 2013 ประเภททีมซะด้วย
สำหรับวันนี้นะครับเราได้รับคำท้าจากเกม Audition World นะครับซึ่งจะมี mission ให้ทำในวันนี้ mission ที่ได้รับวันนี้นะครับโหมด Shooting Star ครับ เพลง 120 บวกใครได้ miss น้อยกว่าจะไม่ถูกทำโทษนะครับ
ไหนดู เอ้าแล้วเลเวลก็ไม่มีบอก
เราก็เลือกเพลงง่ายที่สุดไง
เจอ mission ระดับโหดแถมยังต้องเปิดศึกดวลกันเองแบบนี้ ทั้งมิกซ์และไอจะรับมือยังไงเนี่ย
มันจะดีเหรอ
ดีดีโอเคถ้าใคร miss ก็แพ้แค่นั้นเอง
Stay up all night.
ดูจากคะแนนแล้วไม่น่าจะเหลือ
ที่แม่งเปิด background แม่งมองอะไรไม่เห็นเลย
ไม่เอาไม่อ้างโอ้โหต่างกันมากเลย รู้ผลนะรู้ผลนะ
มันมองไม่เห็นเลย โอ้โหโคตรเหม็นเลย
ครับก็ตอนนี้ผลก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม miss 27 นะครับ
ครับผมมิดไป89ครับ
ครับก็เป็นอันว่าตาม mission แล้วผมเป็นผู้ชนะนะครับอายจะต้องถูกลงโทษนะครับ
แม่ดูท่าวันนี้ IVNZ ก็เทจะลืมพกโชคมาด้วยแพ้ยับเยินขนาดนี้ต้องโดนทำโทษ
บทลงโทษเขาก็บอกว่าเซอร์ไพรส์หน่อยนะครับพี่ก็ยังไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ย โอ้โห
และบทลงโทษของเราในวันนี้ก็คือไม้หนีบผ้าหนีบหน้าแบบยกแพ็คไปเลย
ไงวะเนี่ย โอ้ นี่พี่ผมปากเจอแน่ถ้าปากอ่ะ
ตรงไหนเจ็บบอกนะ
มันเจ็บ นี่แกล้งหรืออะไร โอ้โหแม่ง อ๋อ
เจ็บปะ
เจ็บดีลองวะล่ะ
ตรงนี้เจ็บ
เฮ้ยอย่าอยู่นะนี่รีบทำ อ๋อ เฮ้ยเดี๋ยวนะมันหลุดออกนี่
โอ๊ย
โอ้ยโอ้ย เร็วๆโอ้ยนี่คนเจ็บอ่ะ
เฮ้ยจบแล้วหมดแล้วครับสำหรับความสนุกของโหมด
โอ้ย
Shooting Star นะครับ โดยส่วนตัวแล้วผมชอบจังหวะในการกดครับ มันจะมีจังหวะในการกด Space Bar และลูกศรต่างกันครับ ก็เหมือนกับว่าเราต้องใช้ความชำนาญในการเล่นพอสมควรครับ ถ้าเล่นครั้งแรกนี่มึนกันทุกคนแน่นอนครับ
รู้สึกเจ็บครับโอ้โห โอ้มันสนุกมากเลยพี่สุดยอดเลยเกมนี้โอ้มาเปิดมานี่บูมแน่นอน
ชุดสวยครับชอบชุดสวย
มันจะหลุดพี่ ไม่ต้องใส่แต่ พูดไม่ถูกเลยมากเลยโอ้โหขยับได้ด้วยยอด
ปีกอะ มีเครื่องเล่นให้เล่นด้วย
สุดยอดตัวละครเดินได้ด้วยห้องหนึ่งมีตั้ง8คนอ่ะปกติมี6คนเอง
วาร์ปได้ด้วย มาเล่น Audition World กันนะครับ เล่นได้แล้ววันนี้
ครับวันนี้
สนุกมากครับ
ใช้ ID เดียวกับ Audition ก็เข้าเล่นได้เลยนะครับไม่ต้องไปสมัครใหม่นะครับ Audition
Audition World มันขั้นกว่าได้แล้ววันนี้
มันขั้นกว่าได้แล้ววันนี้
เย้
เย้ อ๋อคนแก่เอาออกให้ด้วย
หนีบหูมัน
มันยังมีความรู้สึกว่าเหมือนมันยังติดอยู่อะตรงจมูกนี่ปะ
ไม่ค่อยตัวหมูมันหลุดไง
ตรงเนี้ย อ๋อ
ตรงนั้นแดงเลย